สิ่งนี้ สามารถไล่ยุงแมลงวันเหลือบแล้วก็ หินได้ดีนะครับสิ่งนี้คือหยังครับไปรับชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีครับผมมงคลเกษตรฟาร์มครับ ตกแรงมากครับเพราะว่าจะเป็นหินครับหินเป็นยุงเป็นเหลือกนะครับมันมาตอดสัตว์เลี้ยงของเรานะครับนี่สิ่งนี้ซอยได้ครับ สิ่งนี้คือ ดอกปาล์มครับ เอาดอกเขา มาเผาไฟครับ ถิ่มใส่กองไฟ เฮ็ดให้มันควนครับ แล้วยุงแล้วก็หินแล้วก็เหลือก สิหลีกไปไกลครับ ไปชมน้ำโตงัวครับบัดนี้ว่ามันสิมีว่าผมสุมไปแล้ว บรรยากาศช่วงแลงๆครับ แล้วก็ ส่วนมากสิเป็นยุงครับเป็นยุงเป็นแมลงวันนะครับ มันสิมาตอดน้ำโตงัวเฮาครับ ยืนจั่งซี้บ่ได้เดะครับแต่เก่านี่โอ้ยเต็มน้ำขาเลย เต็มน้ำขาเต็มน้ำโตครับบ่ว่าสิเป็นเหลือกครับเป็นเหลือกเป็น ซุ่มตอดงัวเฮานะครับ สิจางไปหลายครับสิจางไปหลาย และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้สิซอยหลายครับมึงดูน้ำขา น้ำขางัวสิบ่ค่อยมีครับตกค่ำมา ยุงได้กินยุงก็สิบ่เข้ามาใกล้งัวเฮาครับ โอ้ยแรงมากครับมาสนิทบ่เป็นท่าแล้วครับจักมียุงจักเหลือกแล้วครับกัด ตัวนี้ซอยได้หลายครับหลังจากที่ดังไฟแล้วครับ ผมเอาขวดนี่เลยครับนี่ผมดังแล้วผมก็เอาดอกปาล์มใส่ครับ แล้วเอาแกบโพะหรือว่าเอาขี้งัวแห้งๆโพะให้มันควนแบบนี้เด้อครับนี่ มันก็สิไล่ครับไล่ หินไล่ยุงไล่แมลงวันได้ดีนะครับนี่คือ แบบประหยัดที่สุดเลยนะครับ เอาดอกปาล์ม มาเผาไล่ยุงครับไล่ยุงไล่หินครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราบ่ได้เสียจักบาทครับ ปกตินี่โอ้ยสิงวกซ้ายงวกขวาดิ้นบึ้มบั่มบึ้มบั่มพู้นแหล้วครับตกแลงมาจั่งซี้ ถามว่ามีบ่มีครับมีแต่มันบ่หลายครับมันช่วยได้หลายเติบพู้นล่ะครับ งัวก็สิบ่สามารถนอนได้ครับอันนี้ เขาก็นอนได้ปกติครับ ยุงก็สิบ่มาใกล้ครับเขาขิวเขาบ่มักกินนี่นะครับอย่างแท้ เราได้ อย่างแท้เราได้หมากปาล์มมันเด้อพี่น้องเด้อซุมเป็นหมากครับหมากแห้งครับหมากที่เพิ่นแทงไปขายแล้ว เพิ่นบ่ซื้อนะครับหมากที่มันบ่สุกน่ะ ทะลายแม่นบ่ครับเป็นทะลาย เราเอามาดังไฟครับ แบบนี้เลยแบบควนๆจั่งซี้เลยครับ สามารถช่วยได้หลายอีหลีครับ หน้านี้ จักยุงจักหินจักเหลือกครับ ยุง ตอดงัวเฮาครับ ตัวนี้ช่วยหลายครับหนึ่ง ประหยัดต้นทุนครับ บ่ได้ซื้อจักบาทครับสำหรับผู้เพิ่นมีเด้อ คัน ผู้เพิ่นบ่มีก็ไปลองขอเพิ่นได้ครับเอาดอกปาล์มก็ได้นะครับ ต้นทุน0 บาทครับตัวนี้ ถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ มงคลเกษตรฟาร์มขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ